สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักและเคารพทุกท่านผมรองศาสตราจารย์ดร.เอพลังจิตอาจารย์เอตาทิพย์ ก็กราบคารวะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ป๋าศักดิ์สิทธิ์ เจ้าของศักดิ์สิทธิ์อัลลอย
ครับ
และอันนี้ก็เป็นเมืองอะไรนะป๋า
ก็เมืองหุ่นเหล็กครับ
เมืองหุ่นเหล็กป๋าทำมากี่ปีแล้วที่นี่
ตรงนี้ก็17 ปีแล้วนะ
กี่ไร่เนี่ยป๋าเมืองหุ่นเหล็กเนี่ย
พื้นที่ก็เดิมทีมันประมาณ10 ไร่
10 ไร่
เราก็มีเช่าเพิ่มเติมข้างๆไปอีก10 ไร่
อ๋อ
เนาะเพื่อมาทำเป็นที่จอดรถทำเป็นที่ผลิตอะไรเนาะ
ก็ประมาณ20 ไร่
ครับ
ใช่ไหมป๋า
ก็ใช้เวลา17 ปีจากนาบ่อกุ้งป่าสวนเนาะ
ครับ
คูคลองหนองน้ำแล้วก็ไล่ถม เดิมทีเราก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะทำเป็นเมืองท่องเที่ยวอย่างนี้
อ๋อ
ตั้งใจจะทำให้เป็นแนวพระราชดำริปลูกพืชผักนะต้นไม้เป็นคนชอบต้นไม้
อ๋อ ครับ
นะ ก็ที่นี่จะเห็นว่าเราจะไม่สร้างตึกอาคารถาวรจะทำแบบเรียบง่ายธรรมชาตินะให้ดูรู้เห็นว่า เอาของเก่าๆนะบ้านเก่าๆไม้เก่าๆนำมาใช้ได้
ครับก็ขออนุญาตป๋าลงคลิปในโซเชียลเผยแพร่ไปทั่วโลกเลยนะฮะสำหรับพ่อแม่พี่น้องจะมาเมืองหุ่นเหล็กเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ก็ มาเปิดกี่โมงถึงกี่โมงป๋า
ก็เปิดตั้งแต่8 โมงเช้าถึง6 โมงเย็นนะครับ
8 โมงเช้าถึง6
ถนนพระราม
โมงเย็น
2นะอยู่ช่วงคลองโคน
ทุกวันหรือเปล่าป๋า
ทุกวันเลยครับไม่มีวันหยุดเนาะ
อ๋อ
แล้วก็โดยเฉพาะวันธรรมดาก็จะมีพวกเด็กนักเรียนนักศึกษาจะมาทัศนศึกษาเพราะที่นี่เราเน้นใช้1 สมอง2 มือทำ
แล้วเห็น
นะ
ป๋าเนี่ยเอา มันเป็นเหล็กทั้งนั้นเลยอ่ะป๋า
ครับเหล็กอลลอยอลูมิเนียมสแตนเลสทั้งหมด
เน้น อ๋อเหล็กอัลลอยอลูมิเนียมป๋ามาประยุกต์หมดเลย
เน้นเอาของเก่า
อ๋อสวยงามเลยนะฮะ
ได้
ด้านหน้าจะเป็นเห็นหุ่นเหล็กนะฮะ
เดี๋ยวในนั้นจะเป็นอีกเมืองหนึ่ง
ครับ
จะเห็นในนั้นเดี๋ยวจะทึ่งเลยว่าทำได้ยังไง
อ๋อ
นะมันจะเป็นเมืองเหมือนกับตรงกันข้ามกันตรงนี้ ไปอนาคตข้างหน้าเมตาเวิร์ดเลย
เนี่ ยที่ป๋าบอกให้ผม มาตรวจดูฮวงจุ้ยผม
ครับ
ที่เนี่ยผมเช็คแล้ว
ครับ
ผมดูรอบๆพักนึงแล้ว
ครับ
ที่เนี่ยให้ป๋าเพิ่มเติมตรงนี้หน่อยนึง จุดนี้แหละ
ครับ ครับ
ที่เขียนว่าวันนี้คุณยิ้มแล้วหรือยัง
อ่าฮะ
ตรงเนี้ย
ว่าจะมี
เขาเรียกน้ำพุอ่ะป๋า
ตั้งให้มันพุ่งขึ้น
ให้พุ่งขึ้น
เอาเป็นบ่อเป็นอะไร
เท่านี้แหละจบเลย เป็นบ่อสีขาวขาวขาวยิ่งดีป่ะ
บ่อเป็นขาว
เป็นขาวแล้วน้ำพุพุ่งขึ้น
พุ่งให้มันมีเอาโอเคแม่
จบเลย
โอเค
ที่เนี้ยจบเลย
เนาะตรงนี้พอดีนะป้าย
ดี ก็ดีอยู่แล้วไงเสริมให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปป่ะ
ได้เลยไม่ยาก
ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยป่ะ
ได้เลยครับ
บุ๋มตรงเนี้ยพอดีอะป่ะ
ได้เลยครับ
ป๋าก็ เป็นผู้นำทางด้าน อัลลอยอยู่
เอาโอเคไม่ยากไม่ยาก
ครับ เขาเรียกอัลลอยอัลลอยเป็นอะไรเนี่ยป๋า
เพราะอลอยก็คือจริงเป็นอลูมิเนียมเนาะ
อ๋อป๋าก็ทำทุกอย่างเลย
ครับอลูมิเนียมเนี่ยมันก็เป็นของ
ทั้งเหล็กด้วยไหมป๋าของป๋า
เหล็กอลูมิเนียมสแตนเลสไม้ทุกอย่างบริษัทเรา
อ๋อ อัลลอยด้วยประมาณนั้น
เดี๋ยวว่างๆไว้จะพาชม
อ๋อครับครับได้ครับ
โรงงานโรงหล่อโรงผลิต้
โอ ดีเลย
นะ
เอาละครับเดี๋
หล่ออลอยเป็นรูปร่างกัน
ยวก็จะเก็บภาพนะป๋าเนาะแล้วก็ขออนุญาตสัมภาษณ์ป๋าแค่นี้ก่อน
ครับผม ไปเรื่อยๆได้
นะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับพ่อแม่พี่น้องครับ